เคยสงสัยไหมครับว่า เอ๊ะทำไมบางคนเนี่ยขยันแทบตายทำงานหนักมาทั้งชีวิต แต่ก็ยังไม่รวยสักที วันนี้ครับมีนิทานเรื่องหนึ่งที่จะมาไขคำตอบนี้กัน เป็นเรื่องราวที่บอกเลยว่าซ่อนบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับการเงินเอาไว้ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนมุมมองการทำงานของเราไปเลยก็ได้นะ เอาละครับ เรื่องราวของเราเนี่ยเริ่มต้นกันที่หมู่บ้านเล็ก ๆ แห่งหนึ่งเลย ที่นั่นนะครับมีเพื่อนซี้สองคนชื่อว่าปาโป กับบูโนสองคนนี้เขามีความฝันที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันเป๊ะเลย นั่นก็คือการได้เป็นคนที่รวยที่สุดแล้วก็ประสบความสำเร็จที่สุดในหมู่บ้านนั่นเอง แล้ววันหนึ่งครับเหมือนโชคเข้าข้างเลยนะ โอกาสทองเนี่ยลอยมาหาทั้งคู่แบบไม่ทันตั้งตัวเลยครับ เมื่อผู้ใหญ่บ้านเขาประกาศ รับสมัครคนทำงานชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่ง งานที่ว่านี้ก็คือการขนน้ำจากตาน้ำบนภูเขาลงมาที่หมู่บ้านครับ ง่ายๆเลยนะ ส่วนค่าจ้างเนี่ยก็คิดตามจำนวนถังที่ขนมาได้เลย ยิ่งขนเยอะก็ยิ่งได้เงินเยอะ แน่นอนครับว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือไปแน่ แต่จุดที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ แนวคิดในการทำงานของพวกเขานี่สิ มันต่างกันแบบคนละขั้วเลย ซึ่งมันจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยแหละครับ และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องเลย บูโน่เนี่ยเขาเลือกทางที่มันง่ายๆ เห็นผลเร็วๆ ก็คือใช้แรงแลกเงินให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในขณะที่ปาโป้โอ้โห มองไกลกว่านั้นเยอะเลยครับ เขาเลือกที่จะสร้างสิ่งที่เรียกว่าท่อส่งน้ำเพื่ออนาคตของตัวเอง ทั้งฝั่งบูโนเนี่ยเขาแฮปปี้มากเลยนะกับเงินที่ได้มาแบบทันทีทันใด เขาเชื่อแบบสุดใจเลยว่าแค่ทำงานให้หนักขึ้น ขยันให้มากขึ้น นี่แหละคือกุญแจที่จะพาเขาไปสู่ความฝันได้แบบติดจรวดเลย พอได้ยินแผนของปาโปนะนะบูโน่ถึงกับหัวเราะเลยครับ เขามองว่าเฮ้ยนี่มันความคิดบ้าๆชัดๆ เป็นเรื่องเพ้อฝันเสียเวลาเปล่าๆ ในหัวของบูโน่คงคิดว่าจะไปเหนื่อยสร้างท่อทำไม ในเมื่อหาบน้ำทุกวันนี้ก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำอยู่แล้ว ทีนี้มาดูแผนของปาโบกันบ้าง บอกเลยว่ามันคือเส้นทางที่โคตรจะลำบากเลยครับ ต้องใช้ความอดทนแบบสุดๆ เพราะอะไรนะเหรอครับ เพราะเขาต้องยอมสละเวลาพักผ่อน ทั้งตอนเย็นหลังเลิกงาน ทั้งวันหยุด เพื่อสร้างอนาคตที่เขาวาดฝันเอาไว้ เอาละแล้วเมื่อเวลาผ่านไปแล้วครับ อะไรจะเกิดขึ้นกับเพื่อนสองคนที่เลือกเดินคนละทาง มาดูกันดีกว่าครับว่าผลลัพธ์ของแต่ละคนเนี่ยมันจะแตกต่างกันขนาดไหน ผ่านไปแค่ สอง ปีแรกเท่านั้นเอง โอ้โห ความแตกต่างนี้เริ่มเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆเลยครับ ในขณะที่บรูโน่กำลังมีความสุขกับเงินทองที่ได้มานะ เขาก็ต้องแลกมันมากับสุขภาพที่เริ่มแย่ลงๆ ส่วนปาโป้ ความอดทนของเขากำลังจะตอบแทนกลับมาเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่ามากๆเลย ลองดูความแตกต่างตรงนี้สิครับ คือร่างกายของบูโน่เนี่ยมันเริ่มฟ้องแล้วว่าทำงานหนักเกินไป ในขณะที่ปาโป้กำลังจะเริ่มเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากทรัพย์สินที่เขาลงแรงสร้างมันขึ้นมากับมือ และทรัพย์สินชิ้นนี้นะครับ มันจะทำงานหาเงินให้เขาไปตลอดชีวิตเลย และนี่ก็คือโมเมนต์แห่งชัยชนะของปาโปครับ ท่อส่งน้ำของเขาทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์เลยทีเดียว กระแสรายได้ของเขาเนี่ยมันไหลเข้ามาตลอดเวลาจริง ๆ ไม่ว่าจะกำลังทำงานกำลังกิน หรือแม้กระทั่งตอนที่นอนหลับอยู่ก็ตาม พอมาดูผลลัพธ์ทางการเงินยิ่งชัดเข้าไปใหญ่เลยครับ รายได้ของบรูโน่ที่มาจากการหาบน้ำเนี่ยมันมีจุดพีคแล้วก็ค่อยๆ ลดลงลง เพราะแรงเขาถดถอยลงไปเรื่อยๆไงครับ แต่ในทางกลับกัน รายได้จากท่อส่งน้ำของปาปาโลเนี่ยมันสร้างกระแสเงินสดที่ยั่งยืน แถมยังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แบบไม่มีวันหยุดเลย และนิทานเรื่องนี้มันสอนอะไรเราบ้างล่ะ ครับ ประเด็นสำคัญที่สุดเลยนะ ก็คือการทำความเข้าใจว่าไอ้แนวทางของบรูโน่กับปาโปเนี่ยมันเป็นเหมือนตัวแทนของอะไรในชีวิตจริงของเรากันแน่ วิถีชีวิตแบบคนหาบน้ำของบรูโน่เนี่ยมันก็คือภาพสะท้อนของคนส่วนใหญ่เลยครับ ที่ทำงานแลกเงิน ไม่ว่าจะเป็นงานรายชั่วโมง งานประจำคือต้องใช้เวลาใช้แรงงานของตัวเองไปแลกเงินมา พอหยุดทำงานปุ๊บ เงินก็หยุดทันที แต่ในทางกลับกัน วิถีชีวิตแบบคนสร้างท่อส่งน้ำของปาโปเนี่ยมันคือการลงทุนลงแรงเพื่อสร้างระบบ หรือทรัพย์สินที่จะทำงานแทนเราขึ้นมาครับ ลองนึกภาพตามนะ อาจจะเป็นการลงทุนในหุ้น สร้างธุรกิจออนไลน์ หรือแม้แต่เขียนหนังสือ คือสินทรัพย์พวกนี้แหละครับ ที่จะทำหน้าที่ผลิตเงินให้เราอย่างต่อเนื่อง โดยที่เราไม่ต้องเอาเวลาไปแลกกับมันโดยตรงอีกต่อไป เห็นไหมครับว่าปรัชญาทางการเงิน สอง แบบนี้มันต่างกันสุดขั้วเลยจริง ๆ แบบแรกคือ ยอมเหนื่อยไปตลอดชีวิตเพื่อแลกกับผลตอบแทนระยะสั้น กับอีกแบบคือ ยอมเหนื่อยหนักๆแค่ช่วงแรก เพื่อสร้างความมั่นคงที่ยั่งยืนไปตลอดชีวิต นิทานเรื่องนี้กำลังบอกเราทุกคนเลยครับว่า เรามีทางเลือกนะ เราไม่จำเป็นต้องติดอยู่ในกับดักของการหาบน้ำไปตลอดชีวิตก็ได้ เพราะจริงๆ แล้วมันมีหนทางสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนกว่านั้นอยู่ และไอ้กับดักที่ว่าเนี่ยมันอันตรายมากๆเลยนะครับ เพราะในหนึ่งวันเรามีเวลาแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันหมด เราไม่สามารถเอาเวลาทั้งหมดไปแลกเป็นเงินได้ แล้วที่สำคัญคือมันไม่ยั่งยืนครับ เพราะวันหนึ่งที่เรี่ยวแรงเราหมดไป หรือเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาจนทำงานไม่ไหว วันนั้นรายได้ของเราก็จะกลายเป็นศูนย์ทันทีเลย นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดเลย ปาโปได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่า การจะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเอาเวลาไปแลกเสมอไป อิสรภาพทางการเงินที่แท้จริง มันคือการตัดโซ่ที่ผูกเวลากับรายได้ของเราออกจากกันให้ได้นั่นเอง สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะฝากคำถามสำคัญเอาไว้ให้ลองกลับไปคิดทบทวนกันดูครับว่า ในวันนี้เรากำลังใช้ชีวิตแบบคนหาบน้ำหรือว่ากำลังเริ่มต้นสร้างท่อส่งน้ำของตัวเองกันอยู่